เราก็จะมาทำอันนี้ไก่ที่ห้าซอยไปแล้วนะจ้าไม่ห่วงไข่ อันนี้ก็จะมี ตะไคร้ เกลือ หอม แล้วก็พริกจ้า เกลือใส่นิดหน่อยจ้า แล้วก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัว คนๆจังหน่อยจ้ะ สูตรไม่ลับ ปลาร้าจ้า นัวๆจ้า นัวๆ อันนี้ปลาร้าต้มเองเลยจ้ะเนี่ย ปลาร้าบ้านเฮาเนี่ยละเอามาต้มเอง ผ่านกรรมวิธีเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาจุดไฟเลยจ้า ถ้าก็จะคั่วอันนี้มันสุกจักหน่อยนะจ๊ะ แล้วเราจั่งสิมาใส่ผัก พอมันสุกได้จักหน่อยแล้ว สลดสลดจักหน่อยเราก็เอาผักใส่เลยจ้ะ ผักอันใดที่มันสุกยากเอาไปใส่ก่อน จะมีฟักทอง ฟักทองกับมะเขือ เอาไปคนก่อนจ้ะ อืม สีสันได้แล้วนะ แล้วก็จะใส่ดอกแครลงไปจ้า ใส่แบบนี้เลย ได้หม้อใหญ่ๆเลย คนให้มันสลดแล้วจึงเติมน้ำจ้ะ ผักสลดแล้วเราก็เติมน้ำลงไปจ้า บ่ต้องใส่หลาย น้ำล้างโคกเรานี่แหละอร่อยที่สุด เสร็จแล้วก็ปิดหม้อ ปิดหม้อรอสุกเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมฮวงไข่เฮาจ้า อืม โอ้โห น่ากินหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมฮวงไข่เฮา โอ้โห ไข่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  อือหือ สุดยอดแล้วจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า